ธุดงค์สยองขวัญ โดยวริษฐา ราวปีพุทธศักราช 2510 ถึง 2514 หลวงพ่อคงได้นำพระลูกวัดของท่านอีก4รูป ได้เดินมาธุดงค์กันที่เมืองเพชร เมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีแต่คนดุๆแต่ด้วยความที่หลวงพ่อคงและพระลูกวัดต่างมุ่งมั่นที่จะแสวงหาธรรม มากกว่าที่จะคิดมีเรื่องมีราวกับนักเลงประจำถิ่น หนทางในสมัยนั้นยังคงยากลำบากต่อการเดินทาง พระทั้ง5รูปต่างก้าวเดินผ่านหมู่บ้านไปไกล ด้วยตามธรรมเนียมของพระที่เดินธุดงค์แล้ว เมื่อต้องพักปักกลดที่ใดสักแห่งหนึ่ง ต้องปักกลดให้ห่างไกลจากชาวบ้าน หลวงพ่อคงเหลียวมองไปรอบๆกายท่าน และเห็นสถานที่ที่ท่านกับพระลูกวัดหยุดยืนอยู่ ตรงนี้แหละเหมาะที่สุดแล้ว มีต้นมะขามใหญ่ที่ให้เงาร่มยามกลางวัน และยังมีสระน้ำไม่ไกลจากที่ปักกลดกัน เวลาที่สรงน้ำก็ไม่ต้องลำบากหาที่สรงน้ำกันไกลนัก เอาล่ะทุกๆคน พวกเราคงต้องพักปักกลดกันตรงนี้แหละนะ เหมาะที่สุดแล้ว สิ้นคำที่อ่อนโยนจากหลวงตาคง เหล่าบรรดาพระลูกวัดก็ได้จัดแจงปักกลดของแต่ละรูป งั้นถ้าผมปักกลดเรียบร้อยแล้ว ก็จะขอไปสรงน้ำก่อนนะครับหลวงพ่อ ไปกันเถิด ไปกันหลายๆรูปก็จะดีนะ เผื่อมีอะไรที่ต้องช่วยเหลือกัน จะได้ช่วยเหลือกันทัน หลวงพ่อคงพูดเสียงอ่อนโยนอย่างผู้ที่มากไปด้วยเมตตา จากนั้นบรรดาพระลูกวัดจึงพากันไปสรงน้ำที่สระใต้ต้นมะขามใหญ่ จึงมีเพียงหลวงตาคงเพียงรูปเดียวที่ยังคงนั่งสมาธิอยู่ภายในกลด พลัน ขณะที่หลวงพ่อกำลังจะนั่งสมาธิและหลับตาลง สายลมก็ได้พัดผ่านเข้ามาอย่างแรง แรงจนกลดเกือบปลิวไปเสียทางอื่น ด้วยสติที่ตั้งมั่นที่ได้บวชเรียนมาหลายพรรษาแล้ว จิตของหลวงพ่อคงจึงนิ่ง และยังคงหลับตานั่งสมาธิของท่านต่อไปอีกเรื่อยๆ และจู่ๆก็มีเสียงหญิงสาวคนหนึ่งร่ำไห้โหยหวนขึ้นมาใกล้ๆกับหลวงพ่อคง ด้วยญาณที่มั่นคงของหลวงพ่อคง ท่านจึงรู้ในทันทีว่า ขณะนี้ได้มีผีสาวที่คิดจะมาลองดีกับท่าน หลวงพ่อคงจึงเอ่ยเสียงอ่อนโยน ในขณะที่ดวงตายังคงปิดสนิทอยู่ โยม ใครทำอะไรโยมเหรอ โยมถึงได้มาร้องไห้แบบนี้ สิ้นคำถามจากหลวงพ่อคง วิญญาณสาวยังคงนั่งพับเพียบ และก้มหน้าร่ำไห้อยู่ตรงหน้าของหลวงพ่อคง ปากก็พร่ำแต่ว่าหล่อนนั่นมีบาปหนัก บาปที่แม้พญามัจจุราชก็ยังให้อภัยใดๆไม่ได้ โยมทำบาปอะไรไว้หนักหนาเหรอ มีอะไรที่จะบอกก็บอกมาเถอะนะ อะไรที่อาตมาช่วยได้แล้ว อาตมาก็เต็มใจที่จะช่วยโยม วิญญาณผีสาวยังคงนั่งก้มหน้าร่ำไห้และยังไม่ยอมเผยถึงความทุกข์ที่มีอยู่ จนกระทั่งบรรดาพระลูกวัดอีกสี่รูปได้เดินกลับมายังกลด แล้วพระลูกวัดทั้งสี่รูปต่างก็ต้องพากันยืนตะลึงงัน ก็เพราะพระลูกวัดทั้งสี่รูปต่างได้เห็นหลวงพ่อคงนั่งพูดอยู่เพียงรูปเดียว พระแดงจึงได้เอ่ยกับพระลูกวัดด้วยกันขึ้นมาว่า หลวงพ่อของพวกเราท่านคุยกับใครนะไม่เห็นมีใครสักคนหรือหลวงพ่อจะพูดคนเดียว หรือว่าหลวงพ่อของพวกเราท่านจะคุยกับผีสางนางไม้อยู่หรือเปล่า พระขมพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งเอ่ยขึ้นมาบ้าง ด้วยท่าทางที่ขนลุกขนพองสยองขวัญขึ้นมาอย่างลืมตัวไปว่าเป็นพระที่ห่มผ้าเหลืองอยู่ ก็ถึงเป็นพระแต่ก็มีความกลัวผีเป็นเหมือนกัน และก็ไม่ใช่เพียงแต่พระขม แม้แต่พระแดงหรือพระรูปอื่นๆยังมีท่าทีขนลุกพลางเผลอปากหลุดบ่นออกมาเสียงแผ่วเบา ไม่น่าขอตามหลวงพ่อมาเลยอยู่วัดก็สบายดีอยู่แล้ว พระแดงถึงกับส่ายหน้า ก็ในเมื่อพระทุกรูปเป็นฝ่ายขอติดตามหลวงพ่อคงกันมาเองทั้งที่แต่แรกหลวงพ่อคงก็ยังไม่อยากให้มีพระลูกวัดตามท่านมาด้วย แต่ก็ทนคำวิงวอนร้องขอจากเหล่าบรรดาพระลูกวัดไม่ได้จึงยอมให้พระลูกวัดทุกรูปติดตามมาด้วย อย่าบ่นเลยนะพระขม พวกเราเป็นฝ่ายขอตามหลวงพ่อคงกันมาเองนะ หลวงพ่อคงไม่ได้พูดคุยกับผีสางนางไม้ที่ไหนหรอกท่านคงสวดมนต์อยู่นั่นแหละ พระแดงเอ่ยปลอบขวัญทั้งตัวท่านเองและพระลูกวัดรูปอื่นๆ แล้วก็ชักชวนให้พระรูปอื่นๆไปเตรียมทำกับข้าวไว้สำหรับฉันเพลกันก่อน เพราะต่างรู้กันดีว่า มาปักกลดกันในครั้งนี้ ก็ยังไม่มีพวกชาวบ้านรู้ว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดกัน พวกชาวบ้านคงยังไม่มีใครเตรียมทำกับข้าวมาถวายเพลกันแน่ เมื่อพระลูกวัดทั้งสี่รูปได้ช่วยกันทำกับข้าวไว้สำหรับฉันเพลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระแดงจึงไปนิมนต์หลวงพ่อคงให้มาฉันเพลด้วยกัน ขณะที่พระทุกรูปกำลังจะตักข้าวหรือกับข้าวใส่ปากพลันข้าวกับกับข้าวยังไม่ทันถึงปากของพระทุกรูปต้องมีอาการตกหล่นคล้ายกับมีใครมาแย่งชิงอาหารที่ตักไว้บนช้อนไปกินเสียก่อน นี่มันอะไรกันครับหลวงพ่อพอพวกผมจะตักข้าวใส่ปากช้อนยังไม่ทันถึงปากเลยแต่ต้องมีอันตกหล่นไปเสียก่อน เหมือนมีใครมาแย่งอาหารไปกินเสียอย่างนั้น ใช่ครับหลวงพ่อพวกเราทุกๆคนยังไม่ทันตักข้าวใส่ปากเลยต้องตกหล่นลงมาเสียก่อน หลวงพ่อคงนั่งเงียบนิ่งแต่ในใจก็คิดว่าต้องไม่ใช่ใครอื่นแน่ ต้องเป็นวิญญาณสาวที่มาก้มหน้าร้องไห้อยู่ตรงหน้าท่าน ซ้ำหลวงพ่อคงถามว่าร้องไห้ด้วยเหตุใดวิญญาณผีสาวก็ยังคงตอบคำซ้ำๆว่ามีบาปมาก หลวงพ่อครับผมคิดว่าที่ตรงนี้ไม่น่าที่พวกเราจะมาปักกลดกันเสียแล้วล่ะครับ จริงด้วยครับหลวงพ่อ ทั้งพระแดงและพระขมต่างมีความคิดที่ตรงกัน หากแต่ในความคิดของหลวงพ่อแล้ว ท่านจะไม่ยอมไปจากที่ตรงนี้อย่างเด็ดขาด เมื่อมั่นใจว่ายังมีวิญญาณที่น่าสงสารตกหล่นอยู่แถวบริเวณต้นมะขามแห่งนี้ เพียงแต่หลวงพ่อคงยังไม่อาจรู้ได้ว่าวิญญาณผีสาวไปสร้างบาปกรรมอะไรไว้นักหนา เมื่อตายแล้ววิญญาณจึงหาทางสงบสุขไปไม่ได้สักที หลวงพ่อครับ หลวงพ่ออย่านิ่งสิครับ พวกเราตกลงจะย้ายที่ปักกลดกันพรุ่งนี้เลยนะครับ หลวงพ่อ พวกเรายังไปไหนไม่ได้ พวกเราต้องอยู่ที่นี่ก่อน อยู่เพื่อช่วยใครสักคนหนึ่งที่กำลังมีทุกข์อย่างสาหัส ผีใช่ไหมครับ หลวงพ่อ ที่ตรงนี้มีผีใช่ไหมครับ พระขมที่อยู่ในผ้าเหลือง หากแต่ยังไม่ละทิ้งความกลัวผี จึงเอ่ยเสียงสั่นระรัว ใบหน้าเลิกลัก เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ใครไม่อยากอยู่ที่นี่จะกลับไปวัดกันก่อนก็ได้ หลวงพ่อไม่ว่าอะไรหรอก พอได้ยินหลวงพ่อคงเสนอคำขาด หากแต่เป็นคำขาดที่แสนอ่อนโยน บรรดาพระลูกวัดต่างมองหน้ากันเลิกลัก ด้วยความเกรงใจที่มีต่อหลวงพ่อ พระลูกวัดทุกรูปต่างเป็นฝ่ายขอติดตามหลวงพ่อกันมาเอง ครั้นจะด่วนกลับวัดกันไปเสียก่อนก็ดูจะไม่ดีนัก ที่สุดพระลูกวัดทุกรูปจึงสมัครใจที่จะอยู่จำวัดกันเสียที่ตรงนี้ แล้วค่ำคืนนี้ ค่ำคืนที่มีพระจันทร์ทอแสงอ่อนล้าอยู่บนท้องฟ้า บรรดาพระลูกวัดทั้งสี่รูปจึงพร้อมใจที่จะอยู่ด้วยกันในกลดอันเดียวกันอีกด้วย ถึงต้องนอนเบียดกันสักหน่อย พระทุกรูปต่างก็ยอม เพราะยังดีกว่าที่ต้องนอนกลดละหนึ่งรูป แล้วต้องมานั่งสั่นผวากันทั้งคืน ส่วนหลวงพ่อคงก็ยังคงอยู่เพียงรูปเดียวที่กลดของท่าน พระแดง หลวงพ่อท่านทำอะไรอยู่นะ พอรู้ไหม หลวงพ่อท่านก็คงต้องสวดมนต์และนั่งสมาธิตามปกติของท่านนั่นแหละ พวกเรานอนกันเถิด พระแดงพูดจบก็หยิบเอาผ้าห่มมาคลุมกายไว้ เหมือนกับที่พระลูกวัดรูปอื่นๆที่ได้นอนห่มผ้ากันอยู่ก่อนหน้าแล้ว แล้วจู่ๆสายลมที่พัดผ่านมาแรงๆจนกลดต้องเปิดขึ้น พร้อมกับที่มีเสียงสุนัขที่ได้พากันมายืนโก่งคอเห่าหอนรับกันเป็นช่วงๆ ดังกับจะเป็นวงดนตรีวงใหญ่ๆสักวงหนึ่ง แล้วพระทุกๆรูปต่างลุกพรวดขึ้นนั่งตัวสั่น จ้องมองหน้ากันและกันด้วยแววหวาดกลัว มีแค่เสียงลมพัดแรงๆและเปิดกลดออกก็ว่าน่ากลัวพอแล้วนะ ยังจะมีเสียงหมาหอนเสียอีก พระขมบ่นพึมพำด้วยใบหน้าที่ซีดไร้สีเลือด ถึงเป็นพระห่มผ้าเหลืองอยู่ แต่ก็ใช่ว่าจะเก่งหรอกนะ โดยเฉพาะเก่งกับผีสาง พระลูกวัดทุกรูปต่างคิดตรงกันว่า หากสถานที่ตรงนี้จะไม่มีผีหรือวิญญาณร้ายใดๆแล้ว ไอ้เจ้าพวกสุนัขก็คงไม่พากันมายืนโก่งคอเห่าหอนกันแบบนี้แน่ ที่เนี่ยต้องมีผีแน่ๆ แล้วจู่ๆพระแดงก็พูดเสียงสั่นๆด้วยความหวาดกลัวขึ้นมา คราวนี้แหละที่พระลูกวัดทั้งสี่รูปต่างผวาเข้าโผกอดกันกลม ไปหาหลวงพ่อกันไหมพวกเรา อย่าไปรบกวนหลวงพ่อท่านจะดีกว่า อย่าลืมไปสิ พวกเราเป็นฝ่ายขอติดตามหลวงพ่อท่านมาธุดงค์เองนะ สิ้นคำเตือนที่แสนแผ่วเบาด้วยความหวาดกลัวจากพระแดง บรรดาพระลูกวัดรูปอื่นๆจึงพากันพยักหน้ารับรู้ และในค่ำคืนนี้บรรดาพระลูกวัดทุกรูปคงต้องนั่งกอดกันอยู่เช่นนี้ไปจนสว่างคาตา พลัน ขณะที่พระลูกวัดทั้งสี่รูปกำลังกอดกันกลมด้วยความหวาดกลัวอยู่นั้น ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งได้มายืนอยู่ตรงหน้ากลด ทั้งยังส่งเสียงร่ำไห้โหยหวนชวนขนลุกเสียอีก ใครน่ะ ใครกันที่มายืนอยู่หน้ากลดในยามค่ำคืนแบบนี้ พระขมพูดเสียงสั่นๆและพระแดงก็รีบปรามขึ้นเสียงแผ่วเบา อย่าเอ็ดไปสิพระขม ในเวลาค่ำคืนแบบนี้ถ้าจะมีใครสักคนมายืนที่หน้ากลดของพวกเราอ่ะก็ต้องไม่ใช่คนแน่นอน งั้นก็ผี สิ้นเสียงของพระขม เสียงจากหญิงในยามวิกาลก็โต้ตอบขึ้นมาในทันทีและยอมรับอีกด้วยว่าหล่อนคือผี คราวนี้แหละที่บรรดาพระลูกวัดทั้งสี่รูปไม่อาจที่ต้องทนกอดกันกลมอยู่แต่ภายในกลดได้ต่างลุกพรวดและแข่งขันกันวิ่งมายังกลดของหลวงพ่อคง หลวงพ่อครับพวกเราโดนผีหลอก ผีที่ไหนกันจะมาหลอกพระซ้ำพระยังต้องสี่รูปอีกด้วยผีมันต้องเกรงกลัวพระสิ ไม่จริงหรอกครับหลวงพ่อนั่นไงครับหลวงพ่อผีผู้หญิงคนนั้นไงครับหลวงพ่อเดินมาหยุดยืนที่หน้ากลดหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อคงมองผ่านความมืดที่มีเพียงแสงสลัวจากแสงจันทร์ หลวงพ่อคงก็จำได้ดี หญิงสาวที่นุ่งผ้าถุงสีเขียวใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำตาลเข้ม ใบหน้าแม้จะดูงดงามแต่ก็มีคราบของน้ำตาที่ยังขังอยู่กับดวงตาที่ไร้แววของเจ้าหล่อน โยมยังมีอะไรอีกเหรอ มีอะไรที่เป็นทุกข์อยู่ก็บอกอาตมาได้นะ อะไรที่อาตมาช่วยโยมได้แล้วอาตมาก็จะช่วยโยม เพราะการที่อาตมามาธุดงค์เช่นนี้ อาตมาก็ปรารถนาที่จะมาโปรดทั้งคนและสัตว์ หญิงสาวยังคงไม่ตอบในคำถามจากหลวงพ่อคงเหมือนเมื่อตอนกลางวัน ร่างบางของหล่อนค่อยๆทรุดกายลงนั่งพับเพียบกับพื้นแล้วหล่อนก็ก้มหน้าร้องไห้ปากก็พูดแต่ว่าหล่อนเป็นคนที่มีบาปหนัก หลวงพ่อครับผีสาวเธอพูดแต่ว่าเธอมีบาปหนักหนาเธอไปสร้างบาปกรรมอะไรเหรอครับหลวงพ่อ หลวงพ่อคงได้แต่ส่ายหน้าหากต้องให้หลวงพ่อรับรู้ถึงบาปทั้งมนุษย์และวิญญาณอีกมากมายนั่นหลวงพ่อคงตอบยากเสียแล้ว เพราะทั้งมนุษย์และสัตว์ต่างมีกรรมบาปและกรรมบุญเป็นของใครของมัน หลวงพ่อครับคืนนี้พวกเราคงต้องนั่งเผชิญหน้าและเฝ้าดูผีร้องไห้อยู่อย่างเนี้ยไปจนฟ้าสว่างเหรอครับ คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก ทุกคนทำใจให้สงบสงบใจร่มร่มแล้วมานั่งร่วมใจกันนั่งสมาธิอุทิศบุญที่ได้นั่งสมาธิให้แก่ดวงวิญญาณของโยมผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ก่อน หลวงพ่อรับรองว่าทุกๆคนจะไม่มีอันตรายใดๆสิ้นคำจากหลวงพ่อคงพระลูกวัดทุกรูปต่างก็ได้พากันนั่งสมาธิและอุทิศบุญให้แก่วิญญาณสาวที่อยู่ตรงหน้าเสียงร่ำไห้ของวิญญาณสาวจึงค่อยๆจางลงเรื่อยๆจนที่สุดเสียงร่ำไห้ก็ได้หายไป และหายไปพร้อมๆกับร่างของวิญญาณสาวอีกด้วย เสียงไก่ขันยามเช้าได้ปลุกให้พวกชาวบ้านได้ตื่นขึ้นมาจากที่นอน และต่างก็รีบทำกับข้าวกับปลาไว้สำหรับทำบุญที่วัดกันแต่เช้า แม้แต่บ้านของตาจุนกับยายอิ่มก็เป็นอีกบ้านหลังหนึ่งที่ได้เตรียมตัวทำกับข้าวไปถวายพระแต่เช้า ยายอิ่มวันนี้ข้าคิดว่าเราคงไม่ต้องไปทำบุญที่วัดกันหรอกนะ ยายอิ่มถึงกับจ้องตาจุนอย่างสงสัย ก็เป็นปกติทุกวันอยู่แล้วที่สองตายายต้องไปทำบุญกันที่วัดแล้วจู่ๆตาจุนกลับสั่งห้ามไปทำบุญที่วัดทั้งที่ข้าวของทำบุญก็เตรียมไว้แล้ว ยายอิ่มจึงถามตาจุนเพื่อคลายสงสัย ที่ไม่ไปทำบุญที่วัดในวันนี้ก็เพราะข้าเห็นมีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่ใต้ต้นมะขามใหญ่หลังทุ่งนาบ้านเราน่ะสิ สิ้นคำบอกจากตาจุนยายอิ่มถึงกับนั่งน้ำตาอาบหน้า แล้วชั่วครู่ก็ยิ้มออกมาทั้งน้ำตา และพร้อมเต็มใจที่จะไปทำบุญกับพระธุดงค์ที่มาปักกลดอยู่ที่ใต้ต้นมะขามใหญ่หลังทุ่งนาของตนเองด้วย ตกลงงั้นเราก็เตรียมตัวไปทำบุญกับพระธุดงค์กันเลยนะยายอิ่ม ตาจุนบอกยายอิ่มจึงพยักหน้าทั้งน้ำตายังขังดวงตาคู่เหี่ยวย่นของแก ในขณะที่รีบจัดเตรียมข้าวของที่จะไปทำบุญลงตะกร้าใบใหญ่ของแกแล้วรีบก้าวเดินออกจากบ้านทั้งสองตายาย กระผมกราบนมัสการครับหลวงพ่อ หลวงพ่อคงพยักหน้าจากนั้นสองตายายก็จัดแจงนำข้าวของที่เตรียมมาทำบุญจัดเป็นสำรับถวายให้แก่พระธุดงค์ทั้ง5รูป เมื่อทุกรูปฉันอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วตาจุนจึงฉวยโอกาสสนทนากับหลวงพ่อคงในทันที กระผมดีใจที่สุดเลยครับที่เห็นหลวงพ่อมาปักกลดอยู่ตรงนี้ ตรงที่ ตาจุนพูดเสียงสั่นสะอื้นและทั้งตาจุนกับยายอิ่มต่างก็พากันก้มหน้าร้องไห้ขึ้นมาเสียเฉยๆจนหลวงพ่อคงและพระลูกวัดทั้งสี่รูปต้องพากันตกอกตกใจ สงสัยว่าโยมทั้งสองคนคงจะอิ่มบุญกันมากจนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับหลวงพ่อ พระขมเอ่ยกับหลวงพ่อคงตาจุนจึงเงยหน้าทั้งน้ำตาอาบหน้าแล้วเอ่ยขึ้นว่า ที่กระผมกับยายอิ่มร้องไห้อยู่เช่นนี้ก็เป็นเพราะกระผมกับยายอิ่มคิดถึงลูกสาวที่มาผูกคอตายที่ใต้ต้นมะขามนี่แหละครับหลวงพ่อ คราวนี้แหละทั้งหลวงพ่อคงและพระลูกวัดอีกสี่รูปต่างก็รู้แจ้งเห็นจริงกันในทันที แท้จริงแล้วหญิงสาวที่มาร้องไห้คร่ำครวญเหมือนใจจะขาดนั่นได้ผูกคอตายที่ใต้ต้นมะขามที่หลวงพ่อคงมาปักกลดไว้นี่เอง แล้วทำไมลูกสาวของโยมถึงได้คิดสั้นมาผูกคอตายที่ใต้ต้นมะขามนี่ล่ะ หลวงพ่อคงถามเสียงอ่อนโยนตาจุนกับยายอิ่มยิ่งร้องไห้เสียงดังสนั่นลั่นหนักเข้าไปอีกแล้วชั่วครู่ตาจุนก็ได้เงยหน้าทั้งน้ำตาพูดกับหลวงพ่อคงขึ้นมาอีกด้วยเสียงที่สั่นสะอื้น มันก็ผิดที่กระผมกับยายอิ่มเองแหละครับพิกุลลูกสาวของกระผมมันรักชอบอยู่กับไอ้ศักดิ์ชายหนุ่มแถวบ้าน แต่กระผมเห็นว่าไอ้ศักดิ์มันยากจน เกรงว่ามันจะมาเกาะกินพิกุลและสูบเอาทรัพย์สมบัติไปหมด กระผมกับยายอิ่มจึงพยายามขัดขวางไม่ให้ทั้งสองพบเจอกัน พิกุลมันคงเสียใจเลยหนีกระผมกับยายอิ่มมาผูกคอตายที่ใต้ต้นมะขามนี่แหละครับ แล้วความจริงทุกๆสิ่งก็ได้หลุดออกมาจากปากของตาจุนผู้ที่เป็นพ่อของวิญญาณสาวหลวงพ่อคงพยักหน้าอย่างเห็นใจ งั้นอาตมากับพระลูกวัดจะช่วยกันกรวดน้ำส่งบุญให้แก่วิญญาณของโยมพิกุลให้นะโยม แล้วก็จะทำพิธีถอนวิญญาณของโยมพิกุลจากต้นมะขามนี่ด้วย เพื่อที่ดวงวิญญาณของลูกสาวโยมจะได้ไปสู่ที่สงบสุขจริงๆเสียที ตาจุนกับยายอิ่มจึงพยักหน้าทั้งน้ำตาอาบหน้า แล้วหลวงพ่อคงกับพระลูกวัดอีก4รูปต่างก็กรวดน้ำแผ่บุญกุศลไปให้แก่ดวงวิญญาณของพิกุล ส่วนหลวงพ่อคงก็ได้ทำพิธีถอนดวงวิญญาณให้แก่พิกุล เพราะพิกุลผูกคอตายใต้ต้นมะขามดวงวิญญาณจึงสิงสถิตอยู่กับต้นมะขามทั้งยังคอยหลอกหลอนผู้คนที่ผ่านไปมาหรือแม้กระทั่งแย่งอาหารจากชาวบ้านไปกิน และเมื่อทำพิธีแล้วดวงวิญญาณของพิกุลก็จะไปตามทางของดวงวิญญาณที่ต้องไป และนับแต่นี้เป็นต้นไป ดวงวิญญาณของพิกุลก็จะไม่มานั่งก้มหน้าร้องไห้และพูดแต่ว่าหล่อนมีบาปหนัก มันก็จริงแหละนะเพราะการที่ฆ่าตัวตายมันบาปบาปยิ่งเสียกว่าฆ่าผู้อื่นตายเสียอีกด้วย